น้อ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ในชีวิตข้อยได้ขี่เครื่องบินน่ะ นอกนั้นข้อยบ่ได้ขี่จักเทื่อ แล้วข้อยได้ไปขี่เครื่องบิน สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ สวัสดีชาวยูทูบทุกคน ทั่วโลกทั่วไทยเด้อ ขอบคุณเด้อ ที่อยู่ AI เปิดการมองเห็นให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เปิดสองบ้านเด้อพี่น้อง บ้านซ้ายบ้านขวา บ้านสร้างรายได้แล้วกับบ่ทันสร้างรายได้ เปิดไว้สองบ้าน เปิดบ้านนั้นดวงเดือนนั่น 49 กับกัน Duangduean Phromsamut เด้อพี่น้อง เปิดสองบ้านพร้อมกันเลย อันนี้ขึ้นทีหลังดอกนะ Hello my friend, anywhere, anytime, thank you, you so much, welcome to my house ดวงเดือน thank you, happy to see you here. Love love. ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เอาลืมเฮ็ดไฮไลท์ เฮ็ดไฮไลท์จักหน่อยก่อน เดือนนี้บ่ได้รับเงินเดือนหลายดอก ได้อันเบิกเขาล่วงหน้าเพิ่มอีก ลุงมิตรเอ้ย เงินข่อยก็ได้บ่ยัง ทางบ้านวุ่นวายคักโพดของข่อย แต่ก่อนข่อยบ่ได้เป็นหนี้เขา บัดนี้ข่อยได้เป็นหนี้เขาเพิ่มเนาะ ข่อยบ่มีเงินข่อยก็เลยต้องได้เบิกเขา เบิกเขาค่าเลี้ยงหลานนี่ ค่านั่นค่านี่ สิ้นเดือนมาก็ให้เขาหักเบิดเลย บ่มีเงิน เงินบ่มี แต่ปานนั้นยังไปจองเหรียญเขาอยู่ ข่อยบ่ทันนั่นแบงก์แหม ข่อยไปบ่ทันแหมพี่น้อง ข่อยคายาก อันยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็ยาก เฮ็ดนั่นไปจองแบงก์เขาเจ้าบ่ทันเลย ธรรมดาข่อยสิได้แบงก์มาครองหลายใบแล้ว ข่อยบ่ได้จักใบเด้งวด ข่อยได้แต่เหรียญ ข่อยได้แต่เหรียญมา เหรียญข่อยได้หลายอยู่ ไปจองเหรียญมา ไปจองเหรียญเป็นเงิน 2,000 กว่า จองเหรียญ นี่ก็ไปเอามา 1,200 มีหยังดอกพี่น้อง รีดแต่ผ้าแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ <laughs> Thank you anywhere anytime.
<laughs> แต่ข้อยบ่แน่ใจ แม่นช่องลุงมิตรบ่น้อ ข้อยบ่ได้ไปหา <laughs> ข้อยบ่แน่ใจจนว่าข้อยไป ข้อยเลยว่า เอ้ย เข้าไปเบิ่งกันนะพะนะ จั่งข้อยบ่แน่ใจ ข้อยเลยถามกันนี่ว่ามัน ข้อยละว่าแม่นชื่อมิตรคือกัน เขามาเปลี่ยนอันทางหน้า อันเป็นลุงหลอย อัน FC ลุงมิตร โอ้ สง อันคือแม่นช่องผู้ใดน้อมาใหม่ คือแม่นช่องผู้ใดน้อ ข้อยสงสัยอยู่ <laughs> ข้อยก็เลยเข้าไปเบิ่งเจ้า ทีแรกข้อยนึกว่าแม่นนั่น แบบชื่อคือกันกับข้อยหลงช่องผู้ใดน้อ ชื่อคือกัน คือกัน เพิ่นมาหาข้อย ข้อยไปเบิ่ง ข้อยละว่าแม่นเป็นคือจั่งข้อยเข้าใจอันช่องนั้น บัดได้แท้แล้วบ่แม่น ไปเอาชื่ออันนี้มานำหน้าช่อง ข้อยก็หลงหมด นำหน้าช่องอย่างดี ก็เลยหลงเลย หลงช่องลุงมิตร <laughs> ช่องเดิมช่องรักครับป้าเดือน เจ้าพ่อข้อยหลงแล้ว ข้อยนึกว่าแม่นคือจั่งของพ่อเฒ่าอันนั้น เพิ่นชื่อคือกันนั่นน่ะ บัดนี้เพิ่นก็เอามาเฮ็ดช่อง ข้อยไปเบิ่ง เอ้า คือว่าเพิ่นหัวแต่เปิดช่องใหม่ บัดไปเบิ่งช่องนั้นได้จักว่าจักหมื่น ข้อยเลยกลับมา ข้อยเลยมากลับมาทักลาว ลาวเลยว่าบ่แม่น บัดนี้เลยว่า เออ เจ้าไปใต้คอมเมนต์คลิปข้อยเด้อ ว่ามาอยู่ช่องอันจั่งซี้ ข้อยนำหาบ่พ้อเนาะ เพิ่นก็เลยไป จั่งค่อยไป จั่งค่อยแม่น คนละคน ก็ข้อยสิหลง ก็ข้อยสิงง <laughs> นำคนชื่อมิตรบ่แม่นน้อยเนาะ <laughs> คือคนชื่อเดือนจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นน้อยคน ขอบคุณหลายๆ เด้อ อัน anywhere anytime thank you. <laughs>